กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ หนุ่มกรรชัยเปิดเองฟินเอง รับอยากให้รักนายใบเฟิร์นถึงฝั่ง หนุ่มกรรชัยออกตัวไม่ใช่พ่อสื่อแค่แนะนำนายณภัทรบอกความรู้สึกกับใบเฟิร์นพิมชนก ลั่นเหมือนพ่อสอนลูก ชี้ทั้งคู่เหมาะสมกันมาก แอบเชียร์ตั้งแต่เป็นเพื่อน บอกควงกันไปออกเดทที่เยาวราชไปลงต้นไม้ที่บ้าน เป็นโลกของเขาสองคนตนคงส่งได้แค่นี้ จุดหมายปลายทางต้องไปให้ถึงเอง แต่รับอยากเห็นลูกถึงฝั่งฝัน ตอนนี้แฮปปี้ไหมให้ภาพเล่าเรื่อง เรียกว่าหลุดบอกสถานะนายณภัทรเสียงสมบุญกับใบเฟิร์นพิมชนก ลือวิเศษไพบูลย์ว่าตอนนี้ก้าวข้ามเส้นเพื่อนกันไปแล้ว จนกลายเป็นประเด็นฮือฮา ฟินกันทั่วบ้านทั่วเมือง กระทั่งล่าสุดทั้งคู่ก็เริ่มเปิดใจให้กัน มีการควงกันไปออกเดทที่เยาวราช ขณะที่หนุ่มนายก็ไปช่วยลงต้นไม้ที่บ้านใบเฟิร์น งานนี้ที่ปรึกษาความรักอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ก็เผยระหว่างมาร่วมงาน จี คิว Men of the Year สองพันยี่สิบสอง ว่าไม่อยากให้เรียกว่าพ่อสื่อ เพราะนายก็เหมือนลูก และคิดว่าเหมาะสมกับใบเฟิร์น คือจริงๆแล้วอย่าเรียกว่าเป็นพ่อสื่อเลยเนอะ คือพอดีว่าน้องนายก็เป็นเหมือนลูกเรา เราเห็นเขามาตั้งแต่อยู่ในท้องจนกระทั่งเขาโตมา เราก็เคยสัมภาษณ์เขา วันหนึ่งเขามีความรัก เขาก็ปรึกษา เพราะเราอยู่กับเขาตลอดในเวลาที่เขาขับรถ ไปกิน ไปนอนอยู่ด้วยกัน เขาก็ปรึกษาว่าเขาควรจะเริ่มแบบไหนดี มันควรจะเป็นยังไงดี ซึ่งตัวเราเองก็จากประสบการณ์ที่เคยมี ก็เหมือนกับพ่อแนะนำลูก ไม่ใช่พ่อสื่อหรอก ว่าจริงๆแล้วก็ต้องคิดให้ดี เพราะเรากับฝ่ายหญิงก็เป็นเพื่อนกันมานานเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้ด้วย เพราะมันจะละเอียดอ่อนมากกว่าคู่อื่นๆ เพราะถ้าเกิดว่าเขาไปผิดทาง แล้วฝ่ายหญิงเขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเนี่ย มันเสียเพื่อนทันที นายเขาก็รับรู้ เขาก็ถามว่าจะยังไง ทางเราก็บอกว่าต้องลองโยนหินถามทาง ต้องดูว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราพูดไป เขาตอบสนองไหม ถ้าคิดว่าเขาตอบสนองเราดี แล้วเป็นอย่างที่เราคิดก็ลุยเลยดีใจแฮปปี้กับใบเฟิร์น เด็กคนนี้น่ารัก เป็นคนที่ต่อสู้ เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก แอบเชียร์ตั้งแต่เป็นเพื่อน คือเขาไม่เครียดครับ ก็มาปรึกษาแบบสบายๆนั่งคุยกัน เพราะนายเป็นเด็กน่ารักอยู่แล้ว ส่วนตอนนี้มันก็เป็นมุมของเขาแล้ว ต้องไปสัมภาษณ์เขา แต่ในมุมของเรา เราก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าเอาจริงๆ คือกับใบเฟิร์นเอง ผมก็แฮปปี้กับเด็กคนนี้มานาน แล้วก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้น่ารัก เขาเป็นคนที่ต่อสู้ คือเท่าที่เคยสัมภาษณ์น้องมา แล้วก็เห็นในมุมมองต่างๆ ผมก็เชื่อว่าสองคนนี้เขาเหมาะกันมาก แล้วเราเองก็แอบเชียร์ตั้งแต่ตอนแรกที่เขาเป็นเพื่อนกัน เคยบอกนายด้วยซ้ำว่าทำไมไม่จีบเลย เขาก็บอกว่าผมยังไม่ค่อยกล้า จนกระทั่งวันหนึ่งเขาตัดสินใจบอกเราว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานะแล้วนะ เขาอยากจะเดินหน้าแล้ว เราก็สนับสนุน เชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเป็นแฟนกัน ก็ต้องมาหาตนอยู่แล้ว เขาต้องมาอยู่แล้ว อย่างไงเราก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้วเป็นธรรมดา เพราะเราอยู่ด้วยกัน เราทานข้าวด้วยกัน เรานัดเจอกันบ่อยๆอยู่แล้ว บอกควงกันไปออกเดทที่เยาวราชไปลงต้นไม้ที่บ้านเป็นโลกของเขาสองคน ตอนนี้มันก็เป็นโลกของเขาสองคนก่อนไง ไปไหนมาไหนก็ต้องไปด้วยกัน เราจะไปอยู่ตรงนั้นก็คงไม่ใช่ แต่เราไม่ได้แซวๆ ส่วนหมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์ยิ้มแก้มแตก แม่หมูต้องยิ้มแก้มแตกอยู่แล้วล่ะ รับลุ้นคำตอบมากในครั้งแรกว่าสองคนจะตอบแบบไหน โอ้โหมากๆ เพราะตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าสองคนจะพูดแบบไหน นายเขาก็สุภาพบุรุษนะครับ เพราะสิ่งที่เขาพูดออกมาวันแรกมันก็เป็นการเปิดทาง แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรที่เป็นการมัดมือชกฝ่ายหญิง ให้เกียรติฝ่ายหญิง ส่วนฝ่ายหญิงเองเนี่ย เราก็ได้มีการพูดคุยกับน้องว่าใบเฟิร์นน่ารักมากเลยนะ เป็นภาษากายที่น่ารัก ส่วนที่เขาขอบคุณที่เราเปิดทางให้ไม่หรอกครับ คือเรายินดี เพราะมันเป็นเรื่องที่ดีๆ เป็นเรื่องความรัก คงได้แค่นี้ จุดหมายปลายทางต้องไปให้ถึงเอง หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้มาปรึกษาอะไรแล้ว เราก็คงจะแค่ตรงนี้ อย่างที่บอกไป คือเส้นทางเราก็แนะนำได้ แต่ว่าจุดหมายเนี่ยต้องไปให้ถึงเอง แน่นอนคือเขามีความรักกันไปถึงฝั่งได้ยิ่งดี ถามว่ามีวี่แววจะถึงฝั่งไหม อันนี้ตอบไม่ได้ อยู่ที่เขา มันก็ต้องดูๆกันไป ค่อยๆเรียนรู้กันไป เราจะไปบอกเขาถึงฝั่งแน่ก็คงไม่ใช่ เพราะมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ ส่วนที่เขาไปกดไลค์โพสต์หมอช้างทศพรที่พูดว่าดวงของเขาจะได้พบเจอแฟนเร็วๆนี้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้คุยเรื่องนี้ ไม่รู้จะเชียร์คู่ไหนอีก ลั่นไม่อยากพูดเรื่องนี้ แต่มันคาใจ ตอนนี้แฮปปี้ไหมให้ภาพเล่าเรื่อง ไม่รู้เหมือนกัน เอาจริงๆคือไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องพวกนี้เลย เราก็คิดอยู่นานในการที่จะพูดหรือหลุดปาก จริงๆถามว่าหลุดไหม กึ่งๆ มันก็ค้างคาใจอยู่แหละ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่เปิดวันนี้ มันไม่มีโอกาสที่จะช่วยเปิดแล้วนะ เพราะวันนั้นมันมีข่าวเรื่องนี้พอดี ถามว่า happy ending ไหม ก็ดูตามภาพ ให้ภาพมันเล่าเรื่องก็แล้วกัน นี่คือความคืบหน้าของข่าวบันเทิง ขอบคุณข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ครับ